างออกมายังไงล่ะลูก คือพี่ทิพย์นำทางเนาะพี่ทิพย์เป็นคนเดิน
ไปไปยังไง เข้าไปอย่างนี้ไง
เดินลดท่าก่อนเนาะ
โอเค
ก่อนแล้วก็เดินมาหาคนแก่
จ้า
กลับหลังหันแม่นบ่ไป
สวัสดีอีกรอบหนึ่งของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี
กลับหลังหัน
ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่
กลับหลังหันไปอย่างนี้
ที่รดน้ำดำหัว
อ้อมไปไปสูงหลวงปู่แล้วก็มาอย่างนี้
รดน้ำดำหัวเนาะ
นึกภาพออกไหมไปเส้นนั้นไปอย่างนี้
เออ ไปจังไหนลูกเอ้าแล้วเรายังไม่นั่นบอกว่าท่านพิธีตรงนี้บอกพิธีตรงนี้จังไหน นักเรียนบอกทำน่ะ หรือว่าให้พ่อ ให้พ่อ ผู้ใหญ่นำผู้ใหญ่นำ ผู้ใหญ่นำพ่อ เออ ประธานก่อนประธาน ตอนนี้ประธานในพิธี
ในวันสงกรานต์เด้อขอให้
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละหน่อย
สุขภาพแข็งแรง
เอาพวงมาลัยให้พ่อแล้วก็ปัจจัยด้วยลูก
ไม่ตัวเล็ก
มาผู้ใหญ่มาก่อนผู้ใหญ่ มาแม่พี่นาง เออ
เราจากมาบ้านมาบ่ได้ วันเดียวค่ะ
อามา ต่อเลยค่ะต่อเดี๋ยวจะพึ่งลูกอันนี้จะพึ่งเออให้ผู้ใหญ่เพิ่นก่อน ไป เอาต่อ เออ ให้ผู้เฒ่านั่นก่อนลูก นี่เราเพ่งขึ้นอีกด้วย เพ่งคือคอยแท้ เพ่งคอยไว้ปั๊ม
เหนียวตำค่ะ
เพลงสงกรานต์บ้านนา
แม่ต่อ
สงกรานต์บ้านนาฟังดู
สงกรานต์ปันหน้าท่านพ่อเอาสงกรานต์ปันหน้า
ไม่รอกิน ค่อยกลับบ้านก่อนค่อยยังไม่ได้กลับบ้านเลย
เออคือคืนได้ไหม
ถอดหัวไปเลย
ให้ลูกหดน้ำก่อนเด้อ
เออ เออ
เอาวนลูกไป
เออ
เอาทีนี้ ที่นี่เป็นตัวแทนของโรงเรียน ตัวแทนของโรงเรียนมา เอาน้ำมานำเด้อลูกเด้อ เอาน้ำก็ดีด้วยเนาะ มาแม่ลูก ไปเลยลูกตัวแทนยางมาเลยลูกมา ทางไหนทางไหนอ้อมไปคุณลูกอ้อมเต้นไปน้ำเต้นไปพร้อมลูก เออเต้นน้ำ
ไอ้คอย
เอาไปสิลูกแล้วก็วน เออขันเดียววน เออ ต่อไปลูกหลานนี่มานี่ก่อนนี่มากับพี่ทิพย์ดีก่อนเออไอพี่ทิพย์เออพี่ทิพย์มอบเลยลูกพี่ทิพย์มอบ ทิพย์มอบ ตอนนี้พี่ทิพย์ตัวแทนของโรงเรียนมอบ ของขวัญ มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆ ปีหน้าค่อยเอาใหญ่เด้อ ปีหน้าค่อยเอาไม้เด้อปีหน้า ปีหน้าปีนี้เอาซ้ำนี่ก่อน ไป เฮงเฮงรวยรวยเป็นคนดีของโรงเรียนนะลูกเด้อ แม่ ได้ซองพร้อม เอ๊แม่ได้ซองพร้อม ซองนี่มีความหมายนี่ซองนี่มีความหมาย ไปขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะลูกเด้อเช่นกันลูกเช่นกันไป เฮงเฮงรวยรวยสวยเหมือนแม่สวยเหมือนแม่ เอา ไป แม่นยังขันว่าท่านกลับคืนว่าท่านมูวาน โอ้ ปาล์มซองนี้เอาติดไว้ตรงนู้น ซองนี้เอาติดไว้ตรงนู้น
เออ
เอาติดไว้ เอาติดไว้ตรงไหนก็ได้ลูก
นี่อย่าเล่นไม่เอาลูกเล่นไม่ได้
ไปใครโยน ใครโยนได้ก็โชคดี ติดไว้ลูกติดไว้ตรงไหนก็ได้ลูก
ไม่มีอะไร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไว้ซื้อขนม
ถ้าซองเหลือที่ซองเหลือเอาติดวางตรงนั้นไปเลยลูกเอาติดวางเลย
อืมอืม
ซองเหลือติดวางไม่ต้องแกะออกจากซองลูก ไม่แกะออกจากซอง
ลูกเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง แรงเจริญก้าวหน้าลูกเด้อ
ให้ใช้ความสามารถ
อันนี้ไปก็ได้
ผู้เฒ่าที่ถือน้ำได้บ่เนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อืม เออเอาใส่นี่ไง ใส่นี่ใส่นี่อันนี้ เอาถือไว้นั่นแหละ
เอา โอ้ยคนแรกเอาก็ได้ลูกหดน้ำให้เว้ย เอาเอาเอา ต่อยอดต่อยอดต่อยอดไปต่อยอดต่อยอดเออ โอ้ยร่างกาย ร่างกายแล้วเป็นยังไงร่างกายแล้ว มามา ไป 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 เออ เอา ถึงน้ำในทุกคนเนาะ
สุขภาพแข็งแรง
โอ้ว่าเป็นไข่แน่เนาะคุณละคน
อ่า มันเย็นลูกไม่ลองลูกเขาเย็นดีสงกรานต์ลูกสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เมื่อตะบอลูกเมื่อตะบอ
มามาเอามือมางั้นไม่ให้ลบมือแบมือมา
เอาเชิญลำเชิญลำ
งั้นหนูเย็นเย็นสุขภาพแข็งแรงไม่ดื้อเป็นเด็กดีนะคะอ่ะเด็กดีไหมคะ
เอาลำลำ
เด็กดีนะคะ
เอาลำแล้วพ่อยเอาเงิน
อย่าดื้อนะคะ เอาใส่หัวไปเลยอ่ะ
เอา อยเอาเงินคอยเอาเงินเร็ว คอยเอาเงินคอยเอาเงิน ให้จักรอบลูกให้จักรอบ
ให้คนละกี่รอบแม่
ให้กี่รอบให้กี่รอบ
ได้แหละขวดน้ำแม่เอาไหมค่ะ ค่ะตรงตรงพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ลูกหลานตกลงให้จักรอบ คนละรอบคนละรอบ คนละรอบคนละรอบ เอาเลยเอาเลย อ่า อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอนุญาตอีกรอบหนึ่ง เอา หยุด อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเกือบได้ โอ๊ย ยี่สิบ ยี่สิบ เอายี่สิบมองกล้องมองกล้อง
หนูเล่นไหมหนูเล่นเอาแบงค์ไหม มากิ้งเอาแบงค์มามากิ้ง เอาไม่เอาไม่เอา
มาลูกมาเร็วๆเอามามาเลยมาเลย
วันหัววัน
เอามาลูกมา เอ้ย สุขภาพแข็งแรง นางได้นางได้ นางได้นางได้สุขภาพแข็งแรง ไปใส่อะไรยี่หลายแล้วอ่ะ ไอ้น้องที่ถ่ายสุขภาพแข็งแรง ตามเข้าบ้าน สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง
ต้องไปไปใส่ระบาด
อีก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  เดี๋ยวเราจะได้สั่งไหม เดี๋ยวเราจะได้สร้างร่างกายใหม่เด้อ ได้นี่นี่ได้ได้ได้
ได้คู่ค่ะแม่
ได้คู่ได้คู่ เอาอนุญาตให้อีก
ได้สองบาท
ได้ได้ได้อีกเลยได้อีก อีกอีกพี่น้อยกลับไปรอยอีก
จ้าสุขภาพแข็งแรง
จ้าเช่นกันค่ะ
การรุ่งเรือง
จ้า เอาถอยอีกพี่น้อยไปถอยอีก เอาถอยอีกได้เลยถอยอีกได้เลย
ใกล้นึงกิ้งเขาแม่นี่แม่ แม่เอาไปคอยเนี่ย
ลูกเรา
ไม่วางเลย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 
หมุนมาทางนี้ หมุนมาทางนี้
อยู่ใกล้ๆทำไมไม่ได้
เปลี่ยนกันอีกเปลี่ยนกันอีก
ได้
เอา เอาเปลี่ยนไหม พระเจ้าว่าหมุนด้านลูกหมุนด้านมาพี่
ไม่ย้ายก็ได้แม่
ได้ด้านได้ด้าน เป็นได้เงิน
งั้นก็ต้องเอาตรงนี้ออก
แม่ถอยเราบ่แม่
ได้ยี่สิบบาทแล้ว
ถอยอีกแม่ถอยอีก แม่ไปลูกไปถอยอีกไปถอยอีก ไปถอยไหม เอาถอยอีกถอยอีก ขอบคุณหลายๆจ้า จ้า โอ้โอ้ ถอยถอยให้ถอยอีก อ่า
ได้สิบได้น่ะ
สิบโอ้สิบบาท
สิบบาท
เอาอย่าเพิ่งจับเอาอีก มาแม่ลูกมาเล่นมาเลยมา
ต้องไม่อยากมากมากอะไร
ได้ร้อยหนึ่ง
โอ้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
นี่ค่ะ
ร้อยหนึ่ง
เอาอย่างแม่เยอะอีกแค่นึงโอ้โห
เอา กล้องกล้องเป็นไหนกล้องกล้องนั้น
เฮ้ย
ของใครของใคร
ของแม่
ของแม่เออ เอา
เห็นไหม
เอามามา
โอ้ยอยากเลยเที่ยวที่ไม่ได้ไม่ได้ เอาให้ยาย
เอาย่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 าให้ย่าให้
แม่ร้อยไอ้เหี้ยโอ้ยเรื่องเรื่อง
โอ้ก็นายย่าเลย เอาอีกอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึง อีกรอบนึงอีกรอบนึง อันว่าใหญ่คนนึงเนี่ยแม่เราได้แล้วเนี่ยเนาะ
มันมันมัน
ร้อย
เอาดอกเอาดอก
โอ้ดอกไม้บังเอาไหมเอาไหม
นันเด็กคันได้เรียนน่ะคันได้เรียนน่ะเป็นนะ
อีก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  โอ้ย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  ให้อีกรอบบ่ให้อีกรอบบ่ เอาให้อีกรอบให้อีกรอบ
บ่ได้จัก
เอาจนได้น่ะ
เอาจนได้
เอาจนได้น่ะ
จักรอบเลย
เบาๆ
เดี๋ยววัดไปวัดไป
เอาวนไหม
น้ำแอปเปิลมาลีมีดีที่โพลีฟีนอลใส่ซับของหัวใจ น้ำแอปเปิลมาลี
บ่ได้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เกี่ยวกับตัว
เอาอีกเอาอีก
กิ้งไปกิ้งกิ้งมันได้เล็กน้อย
ให้แม่ดูหน่อยฟ้อนยังไง
เอาอะไรได้ลูก
โอเคได้มาแค่มา
ฟ้อนยังไงฟ้อนยังไง
เอ๊ะ
ที่จะพาน้องสาว
เอามา มามาเต้นก่อน เดี๋ยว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 
มันติดตรงนี้ไง เดี๋ยวเดี๋ยว มันไกลไปไหมอ่ะมูเนี่ย
เอามันไม่ได้มวน
ได้
โอ้ย
ได้เกียร์ได้เท่าไหร่ได้ทราบบ่ได้เท่าไหร่ เอากันย้อนไหม มันมาได้
ม้วนหลายรอบเราเด้
หลายรอบไปย้อนได้ยี่ หลายรอบ กันย้อนไปย้อนรอบ
อย่างว่า
เสียซ้ำสองซ้ำ ได้ความได้ความ ได้แบงค์ร้อยที่กัน
ได้ได้ได้
เออมันอยู่ไกลๆแล้วยังได้เลย ที่ใดได้ โยนยังยังจักหน่อยนั่ง
ตอนไปสวนน่ะแจกเงิน พอดีเลยได้ค่าเบียร์แล้วพันห้าใบ แบงค์ห้าร้อย
อันนี้ทำตั้งหลายปียังไม่ได้สักที วัดดวงก็สิ วัดดวง เออโอ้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 ยนั่งหลังตาเนี่ยหน้าตาดี
พร้อม
อันนี้อันนี้ให้ของมาเลย
พี่พายขยับมานิดนึง อ่านั่นแหละพี่พายเดินหน้าขึ้นมาครับเดินหน้า
มามาอย่าท้อถอยอย่าท้อถอย อย่าท้อถอยอย่าท้อถอย ห้ามโกงครับ โอ้ยโกงไม่ได้คนมันเยอะ โกงไม่ได้ ความพยายามความพยายาม โอ้ยบ่หอด เล่นเล่น ไป
หมานหมาน หมานหมาน
มันเป็นไปได้ ได้ได้ได้ ว้าว เอากูคือได้กูคือไม่ได้วะ ลองลองอีกรอบลองอีกรอบกันนะ
คนตกเขาแบ่งคนตั้งแต่เดียวกันเนี่ย
โอ้ใส่คาถาไว้บุรังคน
อาจารย์ไม่ช่วยคนอาจารย์
โอ้ไม่ได้ เราได้
ใช่นะบอกให้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ไป
ลงไป
ไปฝากรอเลยพิเศษ
ได้นะ อย่างมา นี่แกได้ค่ารถอีกแล้วเนี่ย
ไปนี่ไม่ต้องเฉิน
ไม่หนูผ่านตลอดก็แค่ได้
ไปนี่ไม่ต้องเฉิน
อีนางนี่เลยนี่นี่ ไม่ได้เลย
ไปแม่ ที่ใดว่าไปสวนนะบ่ไปแม่บ้าน
เพื่อนเราเนี่ย
ยังยังเดือนนี้ได้ใบสุดท้าย ใบใหญ่ ใบสูง
ไปละเก้าหรอ
พอแล้วใบใบลอย ได้บ่
น้อง
ผิดกติกา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวบอกแค่คุย
รอก่อนนะคะแป๊บนึง
ไปไปรถไฟก่อน
เดี๋ยวบอกแค่คุย
รอก่อนนะคะแป๊บนึง
ไปไปรถไฟก่อน
เดี๋ยวบอกแค่คุย
รอก่อนนะคะแป๊บนึง
ไปไปรถไฟก่อน
มันมันอยู่คนละระดับ
บ่ได้บ่ได้
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้บัดนี้มันไหลลงไป
แค่ห้าบาท
อย่าท้อถอยอย่าท้อถอย
แม่บอกว่าห้ามท้อถอย วางไว้ตรงนี้นะโอเคเราค่อยๆเลื่อน ได้แล้วแม่น่ะ
แรงไปอีกนิด
ว่าน่ะ แม่ยิ่งเป็นแบบนี้มันไม่เอาอันนี้ออกได้ไหมคะ
ได้
ถ้ามันทับตรงนี้ได้ไหมคะ ได้คู่
แทนแทนก๋วยเตี๋ยวหายแทน แทนก๋วยเตี๋ยว
เหลือแม่เหลืออีกสี่จุด เหลือสี่จุดแม่
มันตรงนี้
ได้
อันนี้มันสูงเด้
พอดีละมาสิบคนก๋วยเตี๋ยวเฮา
แม่จะย้ายแล้วแม่จะย้ายเอง
เอาร่างกายไปเก็บเอาร่างกายไปเก็บ
ร่างกายเร็ว
เอา ไอ้แม่มัน
อ๋อเปลี่ยนชุดแล้ว
ไปลูกกาเอามาถ่ายรูปนะ
เปลี่ยนชุดแล้วนะ
เอาเก้าอี้มานั่งลูกเอาปากแป้งปากแป้ง
ใครบอกนางบอกว่านาง
ลูกลา ลูกลา ฟังลูกเอาเก้าอี้ตั้ง เก้าอี้ตั้งนาป้าแป้ง เนี่ยเนี่ยตั้งเลี้ยงทั้งนี้ลูก
เล่นหน่อยเอาแก้วเอาถ้วย
เลี้ยงสิบลูกเลี้ยงสิบ ปาล์มเก้าอี้นี้เอาไว้ให้ตาซ่อมนะลูกนะ แอบไว้ทางนู้นเลย แอบไว้มุมทางนู้น เอาแผ่นนี้ออกลูก เตียงนี่นะลูกเอาไว้เอาไว้มุมพุ่นเดี๋ยวจะให้พ่อซ่อมให้ อันนี้เป็นกิจกรรมของเขาก่อนลูก พ่อแม่นมันคำพุ่นนะ เอินกันมาหมดทุกคนก่อนลูกเอินมาหมด เอินมาหมดก่อนลูกเอินมาหมด
โอ้เก็บยังไงเนี่ย
โต๊ะเอาพับพับไปไว้ข้างหลัง เดี๋ยวแม่จะซ่อมลูก เอาไปไว้ตรงนั้นนะลูก ลูกลา เอาไปไว้ตรง ตรงตั้งโต๊ะอาหารแล้วแม่เดี๋ยวแม่จะซ่อมเดี๋ยวแม่จะเอาไปซ่อมลูก
อะไรเนี่ยคืออะไรนะ รอรอโตลูกสวนะลูกนะ รอโสส่งน้ำสวรอแป๊บนึง
พับขามันเข้าลูก พับขาเขาเราไปไม่มองเขากินเขานะลูกเดี๋ยวแม่จะเอาไปส่อง เดี๋ยวแม่จะเอาไปส่อง ลูกลา ปาล์มจะนั้นวางตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกออกกัน
นี่นี่ลูกเราตรงนี้
กินนะได้ไหม กินไหม กินค่ะ อุ้ยยายแกะไม่ได้เดี๋ยวแป๊บ แม่เดี๋ยว มานี่ลูกมานี่โอเคค่ะ
เดี๋ยวแม่จะเอาไป
อย่าเพิ่งเล่นพักก่อนให้เขาเคลียร์พื้นที่ก่อนรอก่อน
นอนเข้าไปแล้วนอนไปลูก
นั่งตรงนี้เดี๋ยวยายมาให้
เดี๋ยวแม่จะเอาไปส่ง โอ้เก่งจังเลย